สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Thailand Early News ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่กับดิฉันปรวีรีวัฒนาและคุณสาวิตรีบุญครองค่ะ สู่ช่วงสนทนาของ Thailand Early News ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ เราจะมาสนทนาธรรมกันค่ะ โดยหัวข้อที่เราจะสนทนากันในวันนี้ก็คือการดำรงชีวิตในช่วงวิกฤตน้ำท่วมนั่นเองค่ะ โดยเราจะไปสนทนาธรรมกับพระครูวิสุทธิ์กาญจนกิจ เจ้าอาวาสวัดถ้ำเนรมิต เจ้าคณะตำบลแม่กระบุง อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
เจริญพรคุณสาวิตรีคุณสุคุณปรวีผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ค่ะ
และขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการผู้มีบุญทุกท่าน
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องถามหลวงพ่อก่อนเลยนะคะตอนปัจจุบันนี้ประชาชนประสบกับปัญหาน้ำท่วมหลักในการดำเนินชีวิตต้องแปลกไปจากการดำเนินชีวิตปัจจุบันมีหลักอย่างไรคะ
เจริญพร เราก็คงจะต้องมาศึกษาให้รู้ถึงความเป็นจริงของชีวิต นะฮะว่า ถ้าเรา มีความรู้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ รองรับสถานการณ์หรือมีความเข้าใจ ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น ถ้าเราเข้าไปอยู่ในถ้ำนะฮะเราได้ ครั้งแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเราไปเที่ยวเรายังไม่เห็นเลยว่าในถ้ำมีสัตว์ร้ายหรือมีอะไรบ้าง มีที่พักอาศัยหรือมีอะไรเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็คงระแวงแล้วก็มีความหวาดกลัวนะฮะเพราะเราไม่มีความรู้ความเข้าใจแต่ถ้าเราได้อาศัยอยู่เป็นปีๆเราชำนาญแม้หลับตาเนี่ยเรายังเดินได้อย่างเงี้ยเรียกว่าเรามีความชำนาญหรือเรามีความรู้ ซึ่งทางศาสนาเนี่ยท่านบอกไว้ว่ารู้เท่าก็เสียครึ่ง ถ้ารู้ไม่ถึงก็เสียหมด รู้เท่าเสียครึ่งเนี่ยหมายถึงว่า เอ่อเรารู้เรื่องราวความเป็นไปก็จริงอยู่แต่ว่าวิบากกรรมหรือผลที่เรากระทำในอดีต มันก็จะมาส่งผลนะฮะเช่น สภาวะการเช่นปัจจุบันเนี่ยน้ำท่วมถ้าเราไม่ได้ศึกษาให้ถ่องแท้ว่า ทางมาแห่งน้ำหรือว่า อุทกภัยนี้มันเกิดจากที่ไหนแล้วก็จะมีผลกระทบไปถึงเมื่อไหร่นะฮะความเสียหายรุนแรงมากน้อยเท่าไหร่อันนี้เราก็คงหวาดระแวงทั้งเรื่องสัตว์ร้ายก็ดีทั้งเรื่องภัย จาก ไฟฟ้าก็ดีหรือว่าจากระดับน้ำที่สูงขึ้นนะฮะทำให้เราเกิดความ อดอยากหรือโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆทีนี้ถ้าเราได้ศึกษาแล้วเนี่ย เราก็จะมีความเข้าใจแล้วก็จะทำใจได้ไม่เกิดเป็น คนที่มีความเครียดนะจ๊ะหรือว่าเป็นอัลไซเมอร์เป็น โรควิตกกังวลอะไรต่างๆทางศาสนาเนี่ย ถือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นภัยธรรมชาติหรือเกิดจากธรรมชาติ ทางศาสนาเรียกเรียกว่าธรรมชาตะ ธรรมชาตะก็คือธรรมชาติธรรมะก็คือความเป็นจริง เป็นสัจจะเป็นความจริงนะฮะชาตะคือการเกิดเกิดโดยธรรม การเกิดโดยธรรมก็มีอยู่สรุปรวบยอดก็มีอยู่ทั้งหมดสามประการเท่านั้น อันที่หนึ่งคือกุศลธรรมาก็หมายถึงธรรมฝ่ายขาวหรือธรรมที่เป็นกุศลที่เราจะได้ยินพระสวดบ่อยๆเวลาเราไปงานสวดพระอภิธรรม ซึ่งเป็นธรรมอันยิ่งใหญ่นะที่เราไปงานศพต่างๆสองอกุศลธรรมาก็คือธรรมฝ่ายที่เป็นอกุศลหรือฝ่ายดำนะฮะฝ่ายที่เป็นบาปเป็นทุกข์ซึ่งทุกคนไม่ปรารถนานะฮะ ประการที่สามคืออัพยากตาธรรมาธรรมที่เป็นกลางกลาง อันนี้คือจะเกิดโดยเหตุสามประการนี้นะเช่น ไฟเนี่ยถ้าอยู่ในเตาก็เป็นกุศลคือเป็นกุศล เรามาใช้หุงหาอาหารก็เป็นประโยชน์ ถ้ามันเกิดนอกเตามันไปไหม้บ้านเรือนอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นอกุศล หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนเป็นทุกข์นะน้ำก็เช่นกัน น้ำที่เราใช้อาบใช้บริโภคทุกวันก็มีความสุขเพราะว่าเป็นกุศล แต่เมื่อน้ำมาเยอะเกิดเป็นอุทกธาราท่วมก็ทำให้เกิดความเสียหายเกิดความลำบากขึ้น อันนี้ก็เป็น อกุศลธรรมาเป็นธรรมที่ทำให้เราเกิดทุกข์เกิดโทษนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เกิดจากบุญกุศลที่เราได้สั่งสมเอาไว้ จากเหตุสามประการนี้เองถ้าเราสั่งสมบุญนะฮะ คนเราเวลาเรามี วิบากหรือว่าเรามีความทุกข์มีอุปสรรคเกิดขึ้นเนี่ย เราก็จะแก้ปัญหาเช่น คนพาลก็จะแก้ปัญหาด้วย ความบาปหรือว่าความเป็นพาลของเขานะฮะซึ่งไม่เกิดบุญกุศลทั้งแก่ตนเองและแก่ผู้อื่น ถ้า คนมีทรัพย์เขาก็ใช้ทรัพย์แก้ปัญหาคนมีพวกพ้องบริวารก็จะอาศัยพวกพ้องบริวารแก้ปัญหา คนมีปัญญาก็จะอาศัยปัญญาแก้ปัญหา ผู้มีบุญก็จะอาศัยบุญแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงหลักของพระพุทธศาสนาเราก็จะไม่เครียด นะจ๊ะว่า เหตุที่เราทำณปัจจุบันนี้เราก็ตั้งใจทำความดีแต่บางครั้งก็อาจจะมีคนห้อมล้อมมาช่วยเหลือดูแลเรา นั่นก็หมายถึงว่าเออในอดีตเนี่ยเราอาจจะประกอบเหตุหรือเราอาจจะไปเอื้อเฟื้อช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นไว้ หรือน้ำท่วมก็คงท่วมประเดี๋ยวประดาวหรือว่าลดลงไปความทุกข์ก็เกิดกับเราไม่นาน ครั้นบางคนเนี่ยท่วมแล้วแล้วก็ไม่มีใครช่วย เกิดลำบากอันนี้เราก็ต้องทำใจว่าในในอดีตเราก็อาจจะเหลียวแลหรือว่าเราจะไม่ได้สนใจผู้อื่นนะฮะปัจจุบันนี้เราก็จะต้อง เอื้อเฟื้อต้องสั่งสมบุญกุศลประเภทนี้ไว้ว่าเออวิกฤตนี้มันเกิดเหมือนกันนะแต่ทุกข์ที่มันเกิดแก่เราไม่เท่ากัน แล้วก็ความอดทนต่อสภาวะทุกข์ก็ไม่เท่ากัน เหตุเพราะว่าบุญของแต่ละคนไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจในเรื่องของบุญกุศลเนี่ย เราก็จะ ทำใจได้แล้วเราจะ ยิ้มต่อสู้เพื่อที่จะสั่งสมคุณงามความดีหรือสั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ไปแก้ปัญหาด้วยความชั่วนะจ๊ะบัณฑิตหรือคนดีเนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยความดี อย่างที่พระเจ้าบอกว่ารู้เท่าก็เสียครึ่งถ้ารู้ไม่ถึงก็เสียหมดนะจ๊ะแม้เรารู้เท่าทันว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย แต่กับแต่ละคนก็เกิดไม่เหมือนกันต่างกรรมต่างวาระ สาเหตุก็คือว่าแต่ละคนสั่งสมบุญกุศลมาไม่เท่ากัน บางคนก็ ถึงกับสูญเสียชีวิตบางคนก็ถึงกับความพลัดพรากบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย อย่างนี้นะจ๊ะนั้นเป็นเหตุให้เราถ้าเราได้รู้และก็เข้าใจตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีกำลังใจไม่หลงไปโทษ เอ่อเหตุการณ์ นอกตัวหรือว่าคนอื่นไปแก้ปัญหาด้วยการไปพังทำนบให้น้ำท่วมบ้างอะไรบ้างตรงกันข้ามเรากลับจะต้องเอ่อมีความระลึกว่า เอ่อ สำหรับที่เราได้รับความสนับสนุนความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นความสะดวกสบายรวมทั้งข้าวปลาอาหารต่างๆก็ได้มาจากบริเวณที่น้ำไม่ท่วมนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยปล่อยน้ำท่วมซะหมดแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีพื้นที่ ที่จะมีกำลังทรัพย์กำลัง เสบียงอะไรต่างๆที่จะมาสนับสนุนเราทั้งในขณะที่น้ำท่วมและหลังฟื้นฟูหลังน้ำท่วมด้วยนะฮะ แต่สำหรับผู้ที่อยู่ นอกเขตนะฮะคืออยู่สุขสบายเนี่ย อันนี้เราก็ร่วมแรงร่วมใจนะฮะก็เห็นภาพในทีวีเราจะเห็นหลายที่เนี่ย ก็ไปร่วมแรงร่วมใจในการที่จะกอบกู้หรือปกป้องกันน้ำไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ นะช่วยกันทุกตารางนิ้วเลยเพราะ <coughs> ตระหนักดีว่า ผู้ที่ เขารับทุกเคราะห์กรรมไปเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งก็ต้อง ยอมรับสภาพสภาวะต่างๆแต่ตนเองนั้นอยู่อย่างสุขสบายเพราะฉะนั้นถ้าไม่จุนเจือช่วยเหลือกันเนี่ยก็จะเกิดความเดือดร้อนด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ว่าผู้ที่จะโดนน้ำท่วมไปแล้วก็ตามหรือผู้ที่ยัง น้ำยังไม่ท่วมก็ตามก็ต้องช่วยรักษาพื้นที่ ที่ ยังไม่ท่วมอยู่นี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อที่จะได้ดูแลกันแล้วก็เป็นความเอื้ออาทรเป็นความห่วงใยตาม หลักของพุทธศาสนาก็ดีหรือตาม หน้าที่ของพุทธศาสนิกชนคนไทยซึ่งเราก็ทำกันมาโดยตลอดนะฮะ น้ำไม่ว่าจะ มากขนาดไหนจะเกิดวิกฤตขนาดไหนแต่น้ำใจของทั้งสองฝ่ายยิ่งต้องท่วมท้นต้องมีให้แก่กัน เมื่อก่อนเราอาจจะเกิดแบบว่าต่างคนต่างอยู่หรือบ้านใกล้กันอาจจะไม่รู้จักกัน แต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าแม้เรือนเศรษฐียังขาดไฟบางครั้งน้ำท่วมเราก็ต้องอาศัย คนที่อาจจะมีฐานะด้อยกว่าหรืออาจจะมีน้ำใจดีมาช่วยเหลือ อาศัยเรือร่วมกันอาศัย ป้องกันน้ำร่วมกันซึ่ง เป็นสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นแต่ในวิกฤตนั้นเนี่ย ก็ทำให้เราเห็นบุญบุญกุศลหรือเกิดเป็นโอกาสที่เราได้เห็นว่าการทำความดีร่วมกันการปกป้องพยันตรายร่วมกันอันนี้เป็นความรักความสามัคคีแล้วก็เกิดเป็นบุญกุศลร่วมกันเจริญพร
ค่ะหลวงพ่อคะแล้วในช่วงนี้ค่ะผู้ที่ประสบอุทกภัยค่ะอาจจะเกิดภาวะของความเครียดความรู้สึกที่ย่ำแย่จากการสูญเสียค่ะเราจะมีวิธีการจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
เจริญพรก็ดังที่ยกตัวหลังตัวอย่างไปแล้วนะจ๊ะว่าเราจะต้องศึกษา ว่าการเกิดอย่างนี้เนี่ย <coughs> มันเป็นไปโดยธรรมชาตินะจ๊ะ ว่า เราอาจจะไปทำวิบากกรรมเอาไว้เช่นอาจจะไป บางคนมีรังมดอยู่หรือเราทิ้งภาชนะเอาไว้ ทิ้งภาชนะอาหารในอ่าง มดมาแมลงวันมาเราก็แก้ปัญหาด้วยเอาน้ำลดลงไปเลยอย่างนี้เป็นวิบากกรรม ซึ่งทางศาสนาถือว่าสัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันเวียนตายเวียนเกิดเมื่อมีวิบากกรรมมันก็ไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆเหล่านั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิบากกรรมบางคนก็เอาน้ำไปหยอดหนูบ้างหยอดจิ้งหรีดบ้างอันนี้เพราะฉะนั้นบุพกรรมต่างๆเหล่านี้เมื่อมันตามมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็จะมีวิบากกรรมที่ต้องมาเจอกับปัญหาสภาพแบบนี้อันนี้ว่าโดยหลักวิชาว่าโดยธรรมะนะจ๊ะว่า ผลเนี่ย เกิดจากที่เราประกอบเหตุเอาไว้ฉะนั้นมันเมื่อเรารู้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจไม่ต้องไปหลงโทษรัฐบาลหรือไปหลงโทษคนอื่นเพียงแต่ว่าเราจะต้องรวมกันและเหตุที่ เกิดสภาวะอย่างนี้เนี่ยบางคนก็ มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาบางคนก็มุ่งประโยชน์ส่วนตนบางคนก็มุ่งที่จะขัดขวางในขณะที่คนกำลังเกิดความทุกข์ยากขึ้น แล้วก็ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเนี่ยบางทีปัญหานั้นก็ไม่แก้ได้โดยง่ายนะฮะบางคนก็กำลังปกป้องป้องกันบางคนก็ไปเจาะไปพังไปทำลาย ก็สาเหตุก็คือว่าเราไม่ได้ร่วมมือกันหรือไม่ได้หันหน้ามาแก้ปัญหากันด้วยความดี มันเนี่ยเราจะต้องตั้งใจที่จะมาแก้ปัญหาด้วยความดี สมมุติว่า มีตัวอย่างให้เราดูง่ายๆว่าเรามีหมู่บ้านสมมุติว่าพันหลังคาเรือน แต่เวลาที่เราเกิดความเดือดร้อนจากวัยรุ่นหรือจากกลุ่มอันธพาลเนี่ยจริงๆมันมีสัก สิบคนยี่สิบคนนะฮะแต่คนนั้นเน่ยเป็นถึงพันหลังคาเรือนบ้านใหญ่ๆเนี่ย มีคนอยู่หลายพันคน แต่จะปั่นป่วนเดือดร้อนด้วยแก๊งมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนพาลซึ่งมีไม่กี่คนแล้วรวมตัวกันทำความชั่ว ซึ่ง เขาบอกว่าคนที่ทำในลักษณะนี้เนี่ยเขาเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะฮะไปปล้นเขาเนี่ยรู้ไหมเวลาเขายิงมาเนี่ยตาย รู้ ไปปล้นเขาไปจี้เขาหรือไป วิ่งราวอะไรต่างๆเนี่ยคือเอาชีวิตเป็นเดิมพันแต่ถามว่าคนที่ มีความสุขหรือว่าคนดีเนี่ย ได้รวมกันหรือว่าสร้างเครือข่ายคนดีไหมเพราะถือว่าตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นคนดีก็เลยต่างคนต่างอยู่ไม่ยอมมาสร้างเครือข่าย ของคนดีร่วมกัน จึงทำให้แม้คนพาลแค่ประมาณสักสิบคนก็ทำให้ คนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเดือดร้อนได้เป็น สภาวะที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบัน เราจะไม่ค่อยเห็นคนที่ทำความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะจ๊ะแต่คนทำความชั่วที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ยมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้เราจะต้องมาคิดว่าทำอย่างไรที่เราจะประสานกันทำความดีมีความคิดความเห็นร่วมกันแล้วก็ภัยที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้เราได้ศึกษาแนวทางว่าน้ำมันท่วมทุกปีบ้างบ้างน้อยบ้างนะฮะรั้วบ้านเราทำรั้วไว้กันขโมยแต่เราไม่ได้ทำรั้วไว้กันน้ำหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราคงจะต้องมาศึกษาแต่เราก็จะต้องเข้าใจว่า ความเครียดที่มันเกิดขึ้นน่ะเพราะเราเนี่ยเอาใจไปเกาะ กับสิ่งที่เราเห็นนะจ๊ะ ทรัพย์เนี่ย หมดได้มีได้มีได้หมดได้นะจ๊ะเราแสวงหาทรัพย์ซึ่งทางพระพุทธศาสนาสอนว่า สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะ อวัยวะคือส่วนต่างๆของร่างกาย สละอวัยวะเพื่อ รักษาชีวิต สละชีวิตเพื่อรักษาธรรม นะจ๊ะ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตสละทรัพย์เพื่อรักษาคือทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่เนี่ยเราทิ้งได้เราสละได้เพื่อรักษาอวัยวะอาการครบสามสิบสองเราไว้คือสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์เพราะทรัพย์เดี๋ยวเราหาได้ นะจ๊ะ สละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตคือเอาไว้ของร่างกายบางส่วน มันเป็น บัตรทยักมันเน่าหรือมันอะไรเราสละบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตไว้ ทำความดีได้ต่อไปเราแสวงหาทรัพย์ได้ต่อ สละชีวิตเพื่อรักษาธรรมเพราะธรรมะและคุณธรรมความดีศีลธรรมต่างๆนั้นน่ะเป็นทางมาแห่งบุญกุศลนำไปสู่ความสุขความสำเร็จ แล้วก็อริยทรัพย์อันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเสียทรัพย์เนี่ยแล้วเราไปเกิดความทุกข์ระทมตรมใจจนทำให้เราป่วยหรือมีอาการถึงกับกระทบกระเทือนอวัยวะและชีวิตเรา เราก็จะคิดว่าจะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบความสำคัญกันแล้วทรัพย์มีมูลค่านิดเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยอย่างไรเราก็ยังเหลือบ้านถ้าไฟไหม้นี่บ้านก็ไม่เหลือนะจ๊ะ
ค่ะ
น้ำท่วมอย่างไรเราก็ยังเหลือที่ดินอุปกรณ์ข้าวของเรายังอยู่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นข้อคิดเป็นกรณีศึกษาให้เราได้มาใช้ในการพัฒนาสิ่งรอบตัวความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านและก็วิธีคิดที่เราจะดำเนินชีวิตหลังน้ำท่วมอาตมาว่าจะเป็นคุณเป็นประโยชน์ เจริญพร
ค่ะหลวงพ่อคะแล้วอย่างในช่วงเนี้ยค่ะอาจจะมีกลุ่มคนบางกลุ่มค่ะที่อาศัยจังหวะในช่วงที่คนกำลังมีความทุกข์กำลังชุลมุนเนี้ยค่ะเข้าไปขโมยของขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นการกระทำของคนเหล่านี้เนี่ยเป็นบาปมากไหมคะแล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับคนเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
เจริญพรก็ ก็บอกหนีเสือปะจระเข้คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้บางคนตกเครื่องบินก็ไม่ตายนะจ๊ะบุญมาหล่อเลี้ยงแต่คนที่ทำประเภทอย่างนี้เนี่ยก็จะเกิดวิบากกรรมนะฮะทำที่คือใจเขาจะดำมากทีเดียวคนมีบุญนี่ใจจะใสนะจ๊ะผ่องใสประภัสสรแต่คนประเภทนี้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ไปก่อบาปก่อเวร ดังนั้นเวลา ที่ตัวเองไปทำความดีในรูปแบบต่างๆเนี่ยคนแบบนี้เขาเรียกว่าทำคุณกับคนไม่ขึ้นเหมือนไฟตกน้ำ คนที่เขาเจอวิบากกรรมและเจอความทุกข์ทรมานอยู่แล้วยังไปซ้ำเติมหรือว่ายังไป แสวงหาผลประโยชน์ไปทำให้เขาเดือดร้อนอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาวิบัติภัยกลับมาเนี่ยซึ่งทางศาสนาสอนว่าสิ่งที่เราทำคือสิ่งที่เราจะได้เพราะฉะนั้นเราทำดีเราก็ได้ดีเราทำชั่วเราก็ได้ชั่ว เมื่อวิบัติภัยทั้งหลายมาหาเนี่ย เขาไม่สามารถแม้เป็นพระราชามหากษัตริย์นี่ไม่สามารถจะใช้ กำลังที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นกองทัพช้างกองทัพม้าพลเดินเท้าพลธนูอะไรเนี่ยไปต่อสู้กับ อำนาจแห่งกรรมได้เลย จะไปบอกว่าเธอไปเลิกกรรมไม่ทีเธอไปทำให้ฉันได้บุญเธอไปทำให้ฉันหมดกิเลสนี่ มันทำไม่ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม้สูงกว่าแม่มักแพ้ลมบนคนสูงกว่าคนมักแพ้ภัยตัว คำว่าภัยตัวก็คือนี่แหละอกุศลหรือว่าบาปทั้งหลาย ถ้าเขาทำความชั่วเอาไว้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยวันหนึ่งเมื่อผลแห่งกรรมชั่วมาถึงเขาเนี่ย เขาจะหนักหนาสาหัสแล้วก็จะไม่มีหนทางที่จะต่อสู้ดิ้นรนนะจ๊ะ
ค่ะ
เจริญพร
หลวงพ่อคะและในส่วนของผู้ที่ประสบภัยด้วยกันล่ะคะ บางบ้านต่างที่จะกั้นน้ำไม่ให้เข้าบ้านตัวเอง อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทกัน อย่างนี้หลวงพ่อจะมีหลักที่เขาปรองดองกันอย่างไรบ้างคะ
คือโดยหลักเนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือนะจ๊ะทุกพื้นที่หรือทุกตารางนิ้วที่ยังไม่ท่วมนะเพราะว่าอาตมาเคยเคยโยมโยมปู่นะโยมกงอาตมาเนี่ยอยู่ดำเนินสะดวกทำสวนทำสวน ผลไม้สวนผักอยู่สมัยก่อนนะ
ค่ะ
เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่ดำเนินนะฮะแล้วก็ทุกบ้านเนี่ยน้ำท่วมหมดเลยทุกคนก็เลยมาทานอาหารที่บ้านกง ชื่อกงปานบุภาสุวรรณ ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นต้นมะม่วงบ้างอะไรดูบ้างดูน้ำ
ค่ะ
บางที่เนี่ยจะมีสัตว์ร้ายหรือว่าไอ้พวกงูพวกอะไรไปเจาะคันเขาจะต้องเอายาฆ่าแมลงผสมผักชีริ้วเนี่ยอุดไว้คือทุกคนต้องมาช่วยกันดูหมดแล้วก็มากินข้าวที่บ้านกง หมายความว่าถ้าบ้านกงท่วมนี่ก็คือทุกคนอดข้าวหมด
ค่ะ
ช่วงนั้นก็มีนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมก็ขอเครื่องราชให้เลยเพราะว่าเป็นอัศจรรย์มากมีสวนเดียวที่น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า ถึงเวลานี้เนี่ยก็ต้องคิดว่าเราร่วมทุกข์ร่วมสุขถ้าเราปล่อยให้น้ำท่วมทุกพื้นที่เราจะเอาข้าวที่ไหนกิน ใช่ไหมจ๊ะไอ้ที่ท่วมไปแล้วเนี่ยมันก็คงเป็นเหตุเพราะว่ามันเกิดจากสภาวะแต่มันไม่ใช่เหตุที่เราจะต้องไปให้น้ำท่วมทุกพื้นที่แต่ว่าเราก็คงต้องเคารพในกฎกติกานะฮะว่ารัฐบาลมีแนวนโยบายที่จะผันน้ำให้
ค่ะ
ผ่านไปเร็วอย่างไรบางอย่างเนี่ยเราต้องยอมรับความสูญเสียบ้างเพื่อส่วนรวม
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเรากั้นไว้ทุกพื้นที่แล้วน้ำไปไม่ได้ปล่อยให้น้ำเอ่อล้นเข้าไปทุกพื้นที่ การแก้ปัญหาไม่ใช่ปล่อยให้น้ำเอ่อล้นมันจะต้องดูว่าช่องทางที่น้ำไปเนี่ยมันไปทางไหนถ้าเราปล่อยให้น้ำท่วมทุกพื้นที่มันก็ยุบลงไปแค่นิดหน่อยมันไม่ได้ยุบมากนะฮะแต่ช่องทางที่เราจะระบายน้ำได้เนี่ยตรงนี้ต้อง ต้องอาศัยความร่วมมือกันแม้ตอนนี้ก็ยังมีอุปสรรคกันอยู่บ้างในเรื่องของแนวทางในการตัดสินใจ เจริญพร
ค่ะ ในบางบ้านหลังท่วมมิดถึงหลังคา อาจจะเกิดภาวะเครียดแล้วก็ซึมเศร้า อาจจะถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตาย อย่างนี้หลวงพ่อมีหลักในการที่จะให้กำลังใจบุคคลเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
เจริญพรนะฮะคนที่เป็นอย่างนี้บางครั้งก็ไม่ใช่เพิ่งเป็นแต่ว่าอาจจะมีความเครียด
ค่ะ
เครียดเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ประพฤติธรรมหรือว่าเราอาจจะไม่ได้เข้าวัดนะจ๊ะจริงๆโดยหลักของความสามัคคีเนี่ยเราก็มีปู่ย่าตายายเราก็ได้ ประพฤติเป็นแบบอย่างแนวทางก็คือสวดมนต์ร่วมกันทำบุญร่วมกันไปวัดเป็นที่รวมแห่งบัณฑิตที่รวมแห่งความดี อันนี้คงต้องใส่กำลังแห่งหมู่ญาตินะฮะต้องไปคอยให้กำลังใจเพราะเราต้องเข้าใจว่าถ้าเข้าถึงสภาวะของผู้ป่วยต้องมีผู้บำบัดคือผู้ดูแลผู้รักษา แต่ถ้าเราจะปล่อยให้เขาดูแลตัวเองอันนี้คงลำบากเพราะเขาป่วยนะฮะยกเว้นว่าเออเขาหายแล้วอันนี้เขาจะป้องป้องกันอย่างไรอันนั้นก็คงอีก step หนึ่งแต่ใน step ที่เขามีความป่วยไข้เนี่ยต้องอาศัยกำลังแห่งหมู่ญาติไปช่วยในการดูแลแล้วก็ช่วยในการเยียวยานะฮะ เบื้องต้นก็คงจะต้องให้พ้นจากสภาวะแห่งความทุกข์นั้นก่อนแล้วก็ ค่อยๆให้มีกำลังใจหรือไปช่วยกันในการที่จะไปทำบุญทำกุศล ช่วยกันทำการกั้นน้ำหรือช่วยอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ช่วยให้กำลังใจว่า เมื่อเราเกิดก็ไม่มีอะไรมากับเรานะจ๊ะ
ค่ะ
ตายไปก็ไม่มีอะไรตามเราไปนอกจากบุญและกุศล และก็บาปเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มาก็ผ่านไปแต่ทรัพย์สินของเราก็ยังอยู่บ้านเราก็ยังคงอยู่ที่ดินเราก็ยังคงอยู่หมู่ญาติก็ยังเป็นที่รัก อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะก็จะเยียวยาให้เขามีความสุขแล้วก็ไม่ไปคิดในทางที่ ทำให้ตนเองเดือดร้อนได้เจริญพร
ค่ะหลวงพ่อคะแล้วในส่วนของบางพื้นที่อะค่ะที่น้ำยังไม่ท่วมและกำลังจะท่วมค่ะพวกเขาเหล่านั้นจะมีวิธีการที่จะรับมือกับปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างคะ
เจริญพรก็อย่างที่อาตมาว่าคงต้องปรึกษากับส่วนราชการแล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่นะฮะ คือถ้ารู้เท่าก็เสียครึ่งรู้เท่าเนี่ยเสียไปทั้งครึ่งแล้วนะถ้ารู้ไม่ถึงก็เสียหมด
ค่ะ
ต่างคนต่างบางคนกำลังจะแก้ปัญหาไอ้บางคนไปเพิ่มปัญหาให้ให้อย่างเงี้ยไม่ถูกก็คงต้องปรึกษาแล้วก็หาแนวทางกันทั้งในส่วนของอบต.ส่วนของจังหวัดส่วนราชการส่วนที่มีหน้าที่ กับในแนวนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเราต้องมาปรึกษาหารือว่า ศึกคราวนี้เราไม่ได้รบกับ กับภัยซึ่งเป็นตัวตนเป็นบุคคลแต่เรากำลังต่อสู้กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ย ซึ่งมันสามารถที่บริหารจัดการได้โดยไม่ยากเพราะว่ามันไม่ได้สูญเสียถึงชีวิตเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องมีความเห็นร่วมกัน อย่าไปคิดแต่ว่าเออเราเดือดร้อนคนเดียว จริงๆถ้าเราเข้าใจว่าสภาวะแห่งความเดือดร้อนนี้ มันก็เกิดจากบุพกรรมในอดีตที่เราสั่งสมกันมา อันนี้จะทำให้เราวางใจได้เป็นกลางๆแล้วก็มาศึกษาหาวิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาให้ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังกอบกู้กำลังปกป้องเพื่อประโยชน์ของพี่น้องอีกฝ่ายหนึ่งก็มาจ้องทำลายเนี่ยอาตมาถือว่าการกระทำวิธีแบบนี้เนี่ยเป็นเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่กำลังแก้ปัญหาอยู่ก็จะต้องมีวิธีการที่จะสื่อความหมายหรือการประชาสัมพันธ์เพื่อความเข้าใจอันดีหรือว่าเชิญบุคคลที่คิด แล้วโดยความเป็นจริงนะจ๊ะบุคคลที่คิดประเภทอย่างนี้คิดร้ายๆหรือคิดในทางที่จะ เมื่อเราไม่ได้คนอื่นไม่ได้ในโลกในประเทศมีไม่กี่คนนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนก็จะคิดในเชิงบวกตลอดแต่คนประเภทที่รุนแรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จะต้องหาวิธีการที่จะให้เขาได้ประโยชน์ร่วมกันเจริญพร
หลวงพ่อคะในหลักของศาสนา มีส่วนเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาอย่างนี้อย่างไรบ้างคะ
เจริญพร ก็มีมากเลยทีเดียวก็เป็นเป็นที่สุดของพรหมจรรย์ในศาสนาเนี่ย เป็นตั้งแต่เบื้องต้นอนุบาลจน ที่สุดเลยก็คือหมดกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าเราได้สนใจที่จะเข้าไปศึกษาหรือไปฟังธรรมหรือได้เอาหลักธรรมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นข้อคิดนะฮะมาขบ ขบก็เหมือนผลไม้มันมีเม็ดมีเปลือกแข็งเราต้องขบจึงจะได้เนื้อในที่ หวานหรือว่ามีคุณภาพ ไต่ถามไต่ก็เหมือนกับไต่ต้นไม้ยิ่งไต่ก็ยิ่งสูงความรู้ความเฉลียวฉลาดไต่ถามคือถามแล้วก็ฉลาดไปเรื่อย ซักถามซักก็เหมือนซัก ซักผ้าขยี้ผ้าขยี้จีวรยิ่งซักก็ยิ่งขาว ก็คือเราจะต้องเข้าวัดแล้วเราจะต้องรู้จักถามรู้จักที่จะศึกษาไม่ใช่เข้าวัดไปเพื่อเอาอาหารไปให้พระฉันแค่นั้น
ค่ะ
นะฮะในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องฉลาดในการฟังธรรมในการศึกษาธรรม แล้วก็การโต้ตอบคือเราจะรู้จักฉลาดในการถามนะจ๊ะเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเจริญพร
ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าหลังจากน้ำลดแล้วค่ะเราจะมีหลักธรรมใดไหมคะที่จะมาช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ที่ประสบปัญหาค่ะ
โดยหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจ๊ะก็ให้ไว้คือหัวใจเศรษฐีอุตทานสัมปทาคือขยันหามันมันในการหา อารักขสัมปทาคือเมื่อหาทรัพย์มาได้ต้องรักษาทรัพย์ การรักษาทรัพย์คือเราก็ต้องดูว่าน้ำท่วมแล้วอะไรที่เสียหายที่เราจะซ่อมแซมบำรุงนะฮะ พัสดุต่างๆเนี่ยเราต้องบริหารจัดการให้ดีอย่าให้มันเสียบางอย่างเนี่ยก็อาจจะสูญเสียไปในเวลาที่น้ำท่วมแต่บางอย่างเนี่ยยังพอซ่อมแซมดูแลหรือว่าปกป้องได้ สมชีวิตาก็คือต้องเลี้ยงชีพโดยสมควรแก่ธรรมหรือแก่ฐานะของตนเองนะฮะอย่าให้ มันเกิดการสุรุ่ยสุร่ายหรือว่าเกิดความเดือดร้อนฝืดเคืองขึ้น ประการที่สี่คือกัลยาณมิตรตาคือการคบคนดีคบบัณฑิตหรือการสร้างเครือข่ายคนดีอันนี้สำคัญมากๆที่อาตมายกตัวอย่าง ในหมู่บ้านมีเป็นพันหลังคาเรือนพันครอบครัว แต่เราอยู่คนต่างคนต่างอยู่เพราะถือว่าเราก็มีความสุขอยู่แล้วแต่คนพาลเนี่ยมีแค่สิบคนรวมหัวกันเกิดเป็นแก๊งอันธพาลขึ้น เพราะนั้นเนี่ยจึงทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความลำบากขึ้นตรงกันข้ามถ้าคนดีเรารวมกันเป็นเครือข่ายเมื่อคนพาลจะมาทำให้เราเดือดร้อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้เห็นสามารถที่จะร่วมกันแก้ปัญหาหรือป้องกันในความเสียหายต่างๆเหล่านั้นได้โดยเฉพาะยิ่งภัยวิบัติที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยถ้า ชุมชนของเราหรือสังคมของเราเข้มแข็งแล้วมีวินัยแล้วเห็นแก่ส่วนรวมเป็นหลักเรื่องการระบายน้ำนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องวิธีที่จะแก้ปัญหาน้ำนี้แต่ถ้าเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ มาเน้นด้วยความรุนแรงแก้ปัญหา โดยที่เรามองเฉพาะว่าเราเราเราคือผู้ที่ได้รับเคราะห์กรรม มันจึงกลายเป็นเราคือตัวปัญหาที่ไปขัดขวางความดีก็จึงทำให้เกิดความลำบากขึ้นเจริญพร
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเลยที่มาให้หลักธรรมดีๆเป็นข้อคิดให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ก็ถือได้ว่านะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะแต่ยังไงหลักธรรมก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเรามาตลอดแล้วก็เป็นวิธีที่จะช่วยในการแก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของ Thailand Early News ของเราลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ดิฉันคุณสาวิตรีและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ